ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน วิทายชิวๆจากไทยพาณิชย์
มาตรวจสอบทิศทางของการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ ทั้งในทองคำแล้วก็
ค่ะ
SET Fifty Index Futures นะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำล่าสุดนั้นขยับปรับตัวขึ้นมาอยู่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เหรียญนะคะ ต่อออนซ์ค่ะ ดังนั้นทิศทางแล้วก็การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจะเป็นเช่นไร พูดคุยกันนะคะ จากทางด้านของคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะหลังจากที่ประชุมไปแล้วก็ชัดเจนในการขึ้นดอกเบี้ยนะคะทองคำเนี่ยเริ่มมีการขยับตัวขึ้นมาคุณมนต์ประเมินทิศทางยังไงต่อไปการขึ้นในรอบนี้สามารถที่จะไปได้เรื่อยๆไหมคะหรือว่ามีการปรับตัวแค่ขึ้นแค่ช่วงสั้นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อย่างในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังมองตัวราคาทองคำยังแนวโน้มยังค่อนข้างบวกอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมยังถือว่ายังจะอยู่ในกรอบ
ค่ะ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะ การซื้อขายก็จะมีจนถึงแค่วันพฤหัสเท่านั้น แล้วก็วันศุกร์เองทางสหรัฐนะคะ ก็เป็นวันหยุดคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยค่ะ จนถึงช่วงสัปดาห์หน้าจะอาจจะมีการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางลงในตลาดตัวทองคำเองนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ด้วยค่ะ
อืมค่ะ
โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้แนวรับค่ะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่สิบห้า เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิมที่ทำไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดสิบ เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเงินบาทนะคะ ก็จะอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้
อืม ค่ะนะคุณมนต์แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างสำหรับกลยุทธ์ในช่วงสั้นๆตรงนี้ที่ราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ โดยรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นยังแนะนำลงทุนตามกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยค่ะ ก็ยังแนะนำนะคะว่าเป็นจุดที่เริ่มทยอยสะสมได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เฟดเนี่ยค่ะ ได้มีการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะคะ คือเรามองไปในเรื่องของความชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยที่ในปีหน้าเองก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อ โดยที่ตอนนี้เองก็ target อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
โดยรวมพอมีการชัดเจนทิศทางออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างถ้าไปดูกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Spider Gold นะคะ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีปริมาณการถือครองเพิ่มขึ้นประมาณ สิบแปด ตันกว่าๆซึ่งถือว่ามากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่เริ่มแสดงให้เห็นถึงนักลงทุนรายย่อยเองนะคะ ที่มีการโยกย้ายเงินลงทุนบางส่วนเข้าลงทุนในตัวทองคำด้วย อันนี้ก็เป็นสัญญาณสัญญาณบวกตัวหนึ่งว่า
ค่ะ
หลังจากปีหน้าไปตัวทองคำเองก็น่าจะมีโอกาสในการที่จะกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่ SET Fifty Index Futures กันบ้างนะคะ วันนี้ไหลลงแรงนะคะกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็นักลงทุนส่วนใหญ่บอกว่าโหไหลแรงแบบนี้เปิด short ไม่ทันค่ะ มองแนวโน้มวันพรุ่งนี้แล้วก็วางแผนการลงทุนอย่างไรดีคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าตอนวันนี้เองนะคะตัว เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
ก็มีการปรับตัวลดลงนะคะโดยที่ตามตัวเซ็ตใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่ลงมากเนี่ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มการสื่อสารนะคะแต่ว่ากลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับวันพรุ่งนี้เองนะคะเราก็ยังแนะนำนะคะว่ายังแนะนำลงทุนตามกรอบอยู่แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามีดีดตัวขึ้นมานะคะของตัว เซ็ต ห้าสิบ ค่ะขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ แปดร้อยสิบสี่ จุดนะคะ
ค่ะ
แนะนำค่ะว่าเป็นจุดขายทำกำไรออกมาก่อนค่ะแล้วก็รอการย่อตัวลงมานะคะโดยที่แนวรับค่ะในวันพรุ่งนี้เราประเมินอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุดค่ะ
ค่ะ แสดงว่าในช่วงนี้เนี่ยเราประเมินทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยดูยังไม่ค่อยมีทีท่าว่าจะฟื้นตัวใช่ไหมคะพอมองปัจจัยบวกได้บ้างไหมคะ
คือตอนนี้เองนะคะเราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่นักนะคะโดยที่ถ้าวันนี้เราไปดูในฝั่งของกองทุนเองนะคะก็ยังเป็นลักษณะขายออกมากับนักลงทุนต่างชาติขายอาจจะมีแรงซื้อกลับมาบ้างนะคะในในแง่ของนักลงทุนทั่วไปแต่ว่า
ค่ะ
เนี่ยค่ะเรามองว่าในช่วงสั้นๆอาจจะยังเห็นการปรับตัวลดลงอยู่ค่ะก็แนะนำลงทุนตามกรอบแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าพอเข้าช่วงสัปดาห์หน้าแล้วนะคะการซื้อขายอาจจะบุญหวาน้อยลงนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณมนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็จริงๆแล้วคำแนะนำคล้ายกันลงทุนตามกรอบ
อืม
แต่ทิศทางของหุ้นกับทองยังแตกต่างกันอยู่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ
อ่า
rebound ฟังคุณมนแล้วเนี่ยแนวโน้มปีหน้า ฟังแล้วค่อนข้างที่จะมีความหวังนะคะ ดูดีพอสมควร
อืม
แต่ว่าตลาดหุ้นดูเหมือนกับจะมีปัจจัยลบเนี่ยกดดันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ
ค่ะ อ่าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สภาพคล่องหรือว่าเม็ดเงินลงทุนช่วงนี้เขาพักกันนะคะ เพื่อที่จะไปยาวช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
ค่ะ
ใครที่ลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาพคล่อง หรือว่าอาจจะต้องลงทุนระยะยาวกันสักหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเลือกช็อปหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเล็งหาหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจแล้วก็เป็นหุ้นสตรองนะคะ
ค่ะ
รองรับการ